โอ้จานชูครับโยนดินครับวันนี้ ครับสวัสดีครับผม โอ้ คันนี้เอาอีกแล้ว โอ้ เมื่อวานก็วิ่งไม่มีใครจมเลย
โอ้ยไม่รู้
<laughs> มีจมอยู่คันเดียวคันนี้
ตายเลย วันนี้ไอ้สบาย ตายบอดิ
ซ้ายได้ไหม ไปซ้ายได้ไหม โอ้รถสูงได้อยู่ โอ้ย รถสูงได้อยู่ รถสูงไปเลย
มาครับแท็กซี่ครับผม
รถสูงรถสูง ไป จานชูรับดินครับ รับสิบล้ออย่างเดียว สิบล้อไม่ค่อยจมเหมือนหกล้อ เอกเอก เอก เอก เอกแน่ <laughs> เอกถอยเอก ไป
ยอมเลยว่ะ ไอ้ตรงไหนที่มัน เอ๊ะเขาไม่ไม่เสียติดอยู่คันเดียวอ่ะ เขาวิ่งนั่งไม่ติด รถมันหนักเกินหรือเปล่า
เอฟสามเตได้สมูท
กินข้าวกันดีกว่าเอาโอเค ผมแค่เดียว
น้ำยางหรือเปล่า น้ำยางไหม
นี่อะไรเนี่ย
เขาสาดน้ำมั้ง เขาสาดน้ำ เอ๊ะ ฮะ อ๋อนี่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  ผมเหยียบกระเด็นเนี่ย
อะไร
โน่นเหยียบมันเหยียบกระเด็นอยู่นะ
เหยียบเหยียบหัวนะพี่
แล้วแหละเลย ไม่กล้าดำอีกแต่เย็น ยกมาเลยโอ้ยยกก็ทับรถลูกพี่ตัว <laughs> เอาลงเอาดำลง เอาดำลง เดินหน้าไป
โอ้ยอีกแล้วตะเย็น คนเดียว
เดี๋ยวขนาดนี้ก็เดินหน้าได้แล้วไหม มันไม่ได้หรอก
ไปไป เบาเด้อเบา เรียบกระดาษความเด้อเรียบกระดาษโจ้หรอ ขยับพัดหน่อยเหยียบเบรกหน่อย เบาเบาเบา
อ๋อบอ อาดำลงอาดำลงอาดำลงแล้วก็ออกตัวไปเลย ไป วางดำ
วางวาง โอ้โหน่าลอย
โอ้ดำพุ่งไปหน้าเลย ยก
ดีเลยดีเลย เออนี่ดีแล้วเนี่ย เอกเอก อีกอีก
เหยียบ ไม่ไปไม่ไป ใส่เกียร์
เกียร์เกียร์เกียร์เลย
เอ๊ะ ช้าเนาะ อ่า ถีบแล้ว
ไม่โคไม่โค
ยกไปก่อนจะต่อลืมเลย
ยกน้ำยกน้ำ ยกน้ำ
มาแล้ว
ยกเลยยกเลย
มันใจเด้มาตายมันเปิดกี่โหเลยโอ้ย
ยกเลย ยกเลย
ตายนู่นกี่เปนู่นน่ะ
ยกเลย นี่
เอาไปที่นู่นได้ ตายมันไม่เปิด ยกมันบอกเราไม่โกดังออก
ลงมาแล้ว ลงมาแล้วสโลเขียว
ยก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 อีกก่อน
เตะล็อกดำตูถอยตู
ยกไปยกไปยกไปยก ไปไปไป น้ำยกขาครับ ขาดไหม
ไม่
หอมจน
<laughs> หอมครัดเลย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม